และแล้วทีมงานดีเจเริ่มจะเมาไฟเทคแล้วนะช่วงนี้ เยอะ อ่ะช่วงนี้มีคู่จับคู่นะฮะ คนไหนไม่มีคู่วันนี้จับลาวะจับลาวะ One two three go วันนี้สังเกตดูนะครับผู้ชายคนไหนยืนบันไดหลังเนี่ยแสดงว่าวันนี้เป็นคนหน้าตาดีทุกคนนะ มาที่สนุกก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมดูแลเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้ นี่นะอยู่บนรถแถวก็สามารถสนุกกันได้นะ Here we go. แม้วันนี้อยากจะบอกสาวๆแล้วเกิน ว่าทีมงานด่วนบางจากของแม่งพาทัวร์เนี่ย วันนี้โชเฟอร์เราโสดทุกคนนะ ยกไปครับ เด็กแนวลูกเสาลูกเสาโชว์เลย ยก เจ็บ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  และช่วงนี้ยาวไปยาวไปนะ มาเที่ยววันนี้ผู้ชายเนี่ยห้ามเมานะผู้ชาย ผู้ชายคนไหนที่เมาดีเจขอได้เมียเป็นแม่ไม้ลูกสองหนึ่งคนแล้วนะ ยังไงช่วงนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับท่านใดเนี่ยสนใจเดินทางท่องเที่ยวบรรยากาศมันๆแบบนี้นะครับ เดินทางท่องเที่ยวไปกับบรรยากาศสนุกแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะ ที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า นะ หรือจะไปที่ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 สอง หก แปด หกนะ นี่คือทีมงานด่วนเมืองจากของแบงค์พาทัวร์ทั่วราชอาณาจักรนะครับ และนี่คือสองแถวนำเที่ยวยุคไฮเทคนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแสง ไม่ว่าจะเป็นระบบสี ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงนะ รับรองว่าครบวงจรแน่นอนนะครับเข้ามาเที่ยวกับทีมงานเรานะ